สามโคก เมืองแห่งวิถีชีวิต พื้นที่แห่งเรื่องราว และตำนานอันแสนยาวนาน ของดีบ้านฉันจะเล่าให้ฟัง เดิมทีปทุมธานีเป็นถิ่นฐานบ้านเมืองตั้งแต่สมัยอยุธยา และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสอง มีการอพยพมาจากเมืองมอญ ซึ่งในยุคสมัยนั้น พระนารายณ์มหาราช ทรงโปรดให้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านสามโคก และหลังจากมีการอพยพครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่สอง ท่านทรงเอาพระทัยใส่ใจดูแลชาวมอญเป็นอย่างดี จนทำให้ชาวมอญเก็บดอกบัวถวาย รัชกาลที่สองทรงปลื้มพระทัยเป็นอย่างมาก จึงทรงพระราชทานชื่อเมืองสามโคกใหม่ เป็นประทุมธานี ที่มีความหมายว่าเมืองแห่งดอกบัว และเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า รัชกาลที่หก ได้มีการประกาศให้ใช้จังหวัดแทนคำว่าเมือง ดังนั้นเมืองประทุมธานีจึงกลายมาเป็นจังหวัดปทุมธานีอย่างในปัจจุบันนี้ ถึงสามโคก โศกถวิล ถึงปิ่นเกล้า พระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรี ประทานนามสามโคกเป็นเมืองตรี ชื่อปทุมธานีเพราะมีบัว ก่อนจะมาทำความรู้จักกับสามโคก เรามารู้จักความหมายของโคกกันก่อนดีกว่า แท้จริงแล้ว โคกตามราชบัณฑิตยสถานมีความหมายว่าที่ดินนูนสูงคล้ายเนิน หรืออีกความหมายคือพื้นที่แห้งไม่มีน้ำ แต่ตามข้อมูลของรามันคดีนั้น โคกได้เพี้ยนมาจากคำว่าโกกในภาษามอญ ซึ่งแปลว่าเตาที่มีขนาดใหญ่สำหรับการเผาเครื่องปั้นดินเผานั่นเอง
ก็มีคนมอญมาเข้ามาอยู่อาศัยนะครับตั้งแต่สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งแรกนะครับแล้วก็มาถึงปัจจุบันนะครับก็รวมเก้าครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่เจ็ดนะครับก็เป็นการที่เข้ามาอยู่เพื่อประกอบสมาชีพนะครับค้าขายนะครับเหมือนชาติอื่นๆที่เข้ามาอยู่ในสยามในช่วงนั้นนะครับ ในแต่ว่าในครั้งที่แปด ที่เก้านี้หลักๆคือมีภัยสงครามนะครับ เนื่องจากหงสาวดีแตกนะครับก็เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ในสยามนะครับในครั้งนั้นแผ่นดินของรัชกาลที่หนึ่งที่สองนะครับในช่วงนั้นก็มีคนมอญอพยพเข้ามาจำนวนมากนะครับสถานที่สำคัญก็คือตามแผนที่ ทูตลาดูแบร์ที่บันทึกนะครับการเดินเรือเข้าไปกรุงศรีอยุธยานะครับก็คือบ้านสามโคกนะครับ ก็เป็นย่านสถานที่ที่ทำเครื่องปั้นดินเผา เป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่ค้าขายอยู่ริมแม่น้ำก่อน ถึงกรุงศรีอยุธยานะครับก็เขียนแผนที่ได้ชัดเจนนะว่ามีเมืองสามโคกอยู่ตรงนี้นะครับมีผู้คนอาศัยนะครับมีการยิงสลุดปืนใหญ่นะครับเพื่อต้อนรับคณะทูตที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยาสมัยนั้นนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศนะครับมอญที่มาอยู่สามโคกมีหน้าที่ทำเครื่องปั้นดินเผาทำนานะครับส่งข้าวเข้าไปในกรุงศรีอยุธยานะครับให้ข้าราชการที่บรรจุใหม่นะครับทำอาวุธอาวุธที่นี้ก็คือลูกกระสุนปืนใหญ่นะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาเอาข้าวสารเข้าไป
เนี่ยแล้วก็ใส่เรือล่องไปขายในกรุงเทพอย่างเช่นมอญจะเรียกโอ่งว่าอีเหลิงนี่ท่านก็เอาล่องขายมอญเนี่ยจะขายไปตะชายแม่น้ำเจ้าพระยาจนไปถึงกรุงเทพ
วัดหลายๆวัดนะครับเมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้แก่พม่านะครับวัดของคนพื้นถิ่นนะฮะเป็นวัดของคนไทยที่อยู่ริมน้ำนะครับส่วนใหญ่โลกล้างนะครับพอคนมอญเข้ามาเป็นชนชาติที่เคร่งครัดในพุทธศาสนา
ที่เข้ามาอยู่เนี่ยพอมาเห็นวัดเนี่ยล้างก็เลยมาบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่นะครับเพื่อใช้ในการทำสังฆกรรมหรือว่าทำพิธีกรรมทางศาสนาเพราะมอญที่เข้ามาเนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะครับ
หน้าวัดสิงห์อำเภอสามโคกตำบลสามโคกนะครับเป็นเตาเผาเครื่องปั้นดินเผานะครับเป็นโคกนะครับเพราะว่าปทุมธานีหรือสามโคกเป็นที่ราบลุ่มภาคกลางพอน้ำหลากก็จะท่วมเตามีความจำเป็นต้องสร้างเตาให้เป็นโคกสูงเพื่อให้พ้นน้ำหลากในฤดูน้ำหลากปลายปีเตาที่มีอยู่ตอนนี้ที่วัดสิงห์นะครับมีสามเตาได้ถูกเปิดโดยกรมศิลปากรไปแล้วหนึ่งเตาอีกหนึ่งเตาถูกถนนทับนะครับยังไม่ได้เปิด และเตาที่สามนะครับยังไม่ได้เปิดนะครับเป็นถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่เอาไว้นะครับอยู่บริเวณใกล้เคียงกันทั้งสามเตาครับวัดสิงห์นะครับเตาสามโคกเป็นเตาเผาโดยภูมิปัญญาของคนมอญนะครับที่มาจากกวานาม่านนะครับเป็นเตาขนาดใหญ่นะครับเผาแบบเตาแบบประทุนนะครับ ก็คือปากเตามีลักษณะแคบนะครับ step ที่สองในวางเครื่องปั้นดินเผาได้เยอะนะครับลักษณะกว้างห้องโถงนะครับและ step ที่สามคือปล่องที่ดูดความร้อนออกนะครับใช้หลักการอากาศโดนความร้อนจะลอยตัวสูงขึ้นก็จะดูดผ่านเครื่องปั้นดินเผาที่วางไว้ในเตานะครับได้อย่างอุณหภูมิอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เครื่องปั้นดินเผาของที่สามโคกไม่แตกไม่ร้าวนะครับแล้วก็ดินเหนียวสุกทั่วเตาปัจจุบันนะครับมันไม่มีแล้วเพราะว่าอาชีพเผาเครื่องปั้นดินเผาได้หมดจากเมืองสามโคกไปนานแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีผลิตอยู่ที่ปากเกร็ดแล้วก็ที่บ้านแก่งนครสวรรค์นะครับซึ่งเป็นลูกหลานมอญที่สามโคกแล้วก็ที่เกาะเกร็ดนะครับไปทำอาชีพนี้อยู่นะครับแต่ในปทุมธานีไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเตาหรือโคกต่างๆที่คือไม่มีความจำเป็นสำหรับที่สามโคกอีกแล้วก็ถิ่นฐานยังอยู่ที่เดิมแต่ว่าวิถีชีวิตคงต้องเปลี่ยนไปนะครับในสมัยก่อนชาวมอญอยู่เรือค้าขายทางเรือแต่ปัจจุบันนะครับ ก็แม่น้ำคลองต่างๆถูกปิดด้วยประตูน้ำนะครับก็ไม่สามารถสัญจรไปค้าขายได้ใน คลองซอยต่างๆนะครับก็ วิถีก็เปลี่ยนไปนะครับ ด้วยเมืองปทุมธานีนะครับเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับก็มีอุตสาหกรรมบางกะดีสวนอุตสาหกรรมนวนครนะครับลูกหลานคนมอญที่อยู่ริมน้ำก็เปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับไปทำโรงงานรับราชการต่างๆก็ชุมชนก็เหลือ เหลือแต่ผู้สูงวัยนะครับเฝ้าชุมชน
ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าจดจำเป็นเรื่องสำคัญเชื่อมโยงกับอดีต แต่ว่าคนปัจจุบันก็ต้องรับรู้หรือ อนุรักษ์โบราณสถาน เช่นวัดสิงห์วัดอะไรเพราะนั้นผู้คนมันก็จะแลกเปลี่ยนหรือไม่ในกรุงเทพมีบ้านมอญบ้านยวนบ้านฝรั่ง บ้านจีน ก็ก็หลากหลายเผ่าพันธุ์แต่มารวมกันแล้วก็เป็นเป็น เป็นคนไทยใช้ภาษาไทยเป็นกลางแล้วก็ต้องอนุรักษ์ มรดกไทย วัฒนธรรมไทยไว้
ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ วิถีชีวิตของชาวมอญจะเปลี่ยนแปลงไป ทำให้วิถีดั้งเดิมของชาวมอญในอดีต เช่น เตา โอ่งอ่าง หรือโคก เริ่มสูญหาย หลงเหลือไว้เป็นเพียงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่กี่แห่ง ให้คนรุ่นลูก รุ่นหลาน ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ เรื่องราวของสามโคกอาจถูกมองว่าเป็นแค่ภาพของอดีตที่รอวันเลือนหาย แต่แท้จริงแล้วนั้น ถนนหนทาง อิฐแต่ละก้อนที่ใช้ตามตึกรามบ้านช่อง ล้วนมาจากเรื่องราวในอดีตทั้งสิ้น อีกทั้งได้มีการนำอิฐจากโคกมาสร้างเป็นถนนให้ชาวสามโคกในปัจจุบันได้ใช้สัญจรไปมาอย่างสะดวก แม้กระทั่งอิฐมอญที่นิยมใช้ในการสร้างบ้านเรือน ก็มีที่มามาจากวัฒนธรรมของชาวมอญ เห็นหรือไม่ว่าอดีตยังคงส่งผลเกื้อหนุนมาสู่คนรุ่นปัจจุบัน ดังนั้นแล้วเรื่องราวในอดีตไม่ควรถูกทิ้งไว้ แต่พวกเราทุกคนควรจะช่วยกันสืบสานเล่าเรื่องราวอันดีงามเหล่านี้ เพื่อที่เราจะสามารถก้าวไปข้างหน้า โดยไม่จำเป็นต้องทิ้งสิ่งใดเอาไว้ข้างหลัง